สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเจอเจอกันอีกแล้วกับเจจากช่อง Super Used Car ค่ะ วันนี้เจ๊จะมารีวิวเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันด้านหลังนี้เลยค่ะ กับรุ่นนี้ค่ะ Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ วี ค่ะ คุณลูกค้าขับ สี่ เกียร์ออโต้ปี สองพันหก ค่ะ คุณลูกค้า คันนี้วันนี้ราคาดีมากๆนะคะ บอกเลยนะ ลดราคาพิเศษนะคะ จากราคาหน้าป้าย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเอาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปชมรายละเอียดภายในรถคันนี้กันค่ะ สภาพจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพรถคันนี้ค่ะ คุณลูกค้าสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำสนิทเดิมๆจากโรงงานนะคะ กรอบไฟด้านหน้านี้ดูเลยค่ะ ยังใสแจ๋วอยู่เลยค่ะ ร่องรอยการขีดข่วนนะคะ รอยแตกร้าวนะคะ จากการใช้งานไม่มีให้เห็นเลยนะคะ ด้านล่างนี้ก็เช่นกันค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วย สภาพยังสวยงามเหมือนเคยค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ คุณลูกค้ากันชนด้านล่างนี้ค่ะ คุณลูกค้าดูเลย สภาพคือดีมากๆเลยนะคะ ร่องรอยบุบรอยรักยิ้มนะคะ ต่างๆไม่มีให้เห็นเลยค่ะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากๆค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ นี่เลย ด้านข้างรถคันนี้ค่ะ คุณลูกค้า สีดำสนิทมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสีสวยเรียบเนียนเสมอและที่สำคัญนี่ค่ะ คันนี้นะคะแม็กของเขาก็เป็นแม็กออฟโรดมาให้อีกด้วยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบขึ้นเขาลงเขาสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะ แต่งจบแต่งจัดเต็มมาให้พร้อมใช้งานอีกด้วยค่ะ บันไดขึ้นข้างรถคันนี้ก็เป็นบันไดเดิมๆจากทางโรงงานนะคะ มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยค่ะ กระจกมองข้างด้านนี้นะคะ กระครอบโครเมียมมาให้ดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ ดูลงตัวเข้ากันกับตัวรถคันนี้ที่สุดค่ะ มาต่อกันที่ภายในรถคันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ภายในรถคันนี้ค่ะ คุณลูกค้า สีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีเบจอ่อนๆค่ะ คุณลูกค้าดูเลย สภาพดีมากๆ คอนโซลคันนี้นะคะ ดูเลยค่ะ ร่องรอยขีดข่วนไม่มีให้เห็นค่ะ รอยขีดข่วน รอยเล็บแมวต่างๆ ไม่มีให้เห็นเลยนะคะ และคันนี้มีจอ Android มาให้พร้อมใช้งานอีกด้วยนะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้นั่นเองค่ะ พวงมาลัยคันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้มาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายคุยสายจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบปรับอากาศค่ะ คันนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแบบ Air Auto มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ และส่วนนี้ค่ะคุณลูกค้าระบบเกียร์ค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเกียร์ โฟร์ wheel ได้นี่เอง ท่านใดที่เป็นสายขึ้นเขาลงห้วยไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับรถคันนี้ค่ะ ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ ดูเลยค่ะ สภาพเบาะคือดีมากๆเลยนะคะ ร่องรอยการขาดหลุดรุ่ยไม่มีให้เห็นค่ะ เบาะยังมีสภาพสวยงามอยู่เลย สะอาดสะอาดคลีนๆเลยค่ะ คุณลูกค้า ด้านนี้กันต่อเลยค่ะ กระจกมองข้างนี่เลย ปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้ค่ะคุณลูกค้า สภาพคือดีมากๆค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลย แผงประตูค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะ แผงประตูสะอาดสะอาด clean clean ค่ะคุณลูกค้าร่องรอยจากการใช้งานไม่มีให้เห็นเลยนะคะคันนี้กระจกบานเลื่อนทั้งสี่บานที่ให้มาเป็นแบบไฟฟ้าค่ะฝั่งคนขับเป็นแบบปรับอัตโนมัติด้วยนะคะ และนี่ค่ะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้พร้อมใช้งานในตัวอีกด้วยค่ะคุณลูกค้า มาดูหัวน็อตกันบ้างค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ หัวน้องหัวน็อตเดิมๆรอยขันรอยไขไม่มีให้เห็นนะคะ รอยเม็ดอาร์ตด้านบนกันบ้าง นี่เลย เปิดให้ดูทุกจุดเลยค่ะ รอยเม็ดอาร์ตคมกริบนะคะ ตัวปั๊มเดิมทุกจุดค่ะ คันนี้บอกเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน มาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ แผงประตูก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวแผงประตูรถคันนี้ค่ะ สวยๆค่ะ คุณลูกค้าสภาพคือดีมากๆนะคะ นี่เลย อย่างที่บอกนะคะ กระจกบานเลื่อนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ รอยเม็ดอาร์ตด้านบนค่ะอ่าตัวนี้คือตัวด้านหลังนะคะ ปั๊มเดิมทุกจุดค่ะ คุณลูกค้าภายในห้องโดยสารก็คือกว้างขวางเลยนะ ดูได้เลยค่ะ คราบยันคราบน้ำซึมคือไม่มีให้เห็นเลยนะคะ และนี่ค่ะตัวเบาะด้านหลังสภาพสวยๆเลยนะคะ ร่องรอยการฉีกขาดหลุดรุ่ยไม่มีให้เห็นเช่นกันนะ สภาพคือดีมากๆค่ะ คุณลูกค้ารอยหัวน็อตค่ะนี่ค่ะ น็อตไม่ขยับเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆค่ะ คุณลูกค้าฝั่งนี้ก็ด้วย สภาพดีพร้อมส่งมอบในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเอาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ คุณลูกค้าดูเลย กรอบไฟด้านหลังค่ะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน รอยแตกร้าวไม่มีให้เห็นเลยค่ะ และคันนี้นะคะยังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะคะ มาให้ทั้งหมดสองตำแหน่งอีกด้วย ถอยหลังไม่ต้องกลัวชนเลยค่ะ คุณลูกค้านี่เลยจุดที่หนึ่ง และนี่จุดที่สองค่ะ สภาพคือยังดีอยู่เลยค่ะ มาดูห้องสัมภาระด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพของสัมภาระด้านหลังนี้ค่ะ สภาพคือดีมากๆ เบาะแถวหลังนี้สามารถพับเก็บได้นะคะ คุณลูกค้านี่เลยวิธีการพับแบบนี้เลยค่ะ พับง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่พับไปด้านหน้าหนึ่งทบนะคะ แล้วก็พับไปด้านข้างอีกหนึ่งทบ เป็นสไตล์การพับเบาะแบบ Fortuner นั่นเองค่ะ และตัวพรมคันนี้เจ้าของเดิมก็ติดตั้งพรมกระดุมมาให้พร้อมใช้งานอีกด้วย ส่วนพรมเดิมๆของทางรถค่ะนี่ค่ะ สะอาดสะอาดคลีนๆค่ะ คุณลูกค้าไม่มีคราบสกปรกแต่อย่างใดเลยนะคะ ตัวซอกด้านท้ายค่ะ หัวน็อตเดิมที่สุดเลยค่ะ คุณลูกค้าสติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ รอยสาดสีแต้มสีไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สภาพคือดีมากๆลูกค้าดูได้เลย ราคาดีราคาพิเศษนะคะ วันนี้เอกสารดีเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ให้อีกด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจรีบโทรสายตรงหาเจ๊ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ สีสวยเรียบเนียนเสมอมากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆ เดี๋ยวเจ๊เปิดให้ดูทุกจุดเลยค่ะ นี่ค่ะ แผงประตูฝั่งด้านข้างค่ะ สวยๆคลีนๆเลยค่ะ ตัวเบาะด้านนี้ด้วย หัวน็อตค่ะ รอยเม็ดอาร์ตด้านบน ดูเลยค่ะ เปิดให้ดูเช็คให้ดูกันทุกจุดทุกมุมนะคะ ท่านใดที่อยากได้จุดไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเจสด้านล่างได้เลยนะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ ดูเลยค่ะ สะอาดสะอาด clean clean ร่องรอยการฉีกขาดหลุดรุ่ยไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สภาพคือดีมากๆ คอนโซลด้านในค่ะ นี่เลย สวยๆ สะอาดสะอาด clean clean เลยค่ะ ตัวเบาะด้านนี้ด้วย สภาพดีพร้อมส่งมอบท่านใดที่สนใจรีบโทรสายตรงหาเจตตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ ห้าศูนย์ห้าศูนย์แปดหนึ่งหก มาดูกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องรถด้านหน้านี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพห้องเครื่องรถคันนี้ค่ะ Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ วี ค่ะ คุณลูกค้าขับสี่ดูได้เลยค่ะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันการขายเลย นี่ค่ะ ตัวคานของเขายังมีต่อตัวเลข number อยู่เลย สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานยังอยู่ครบค่ะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ นี่ค่ะ รอยไม้กวาดเดิมๆจากโรงงานค่ะ ฝากระโปรงก็เช่นกันค่ะ คุณลูกค้าดูเลย สภาพดีมากๆ รอยดอดรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ปั๊มเดิมทุกจุดค่ะ รีบโทรเข้ามาตามเบอร์ที่จะแจ้งไปได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แปดหนึ่งหก วันนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างคะ รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันด้านหลังนี้ค่ะ Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันหก ค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจก็รีบโทรหาเจ๊ตอนนี้ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แปดหนึ่งหก ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะเจ๊ขอกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วจะเจอเจ๊กันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ